โครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัยนะคะ ของเทศบาลตำบลโทนหงส์คณะทำงานเราก็มีการประชุมนะคะ มีการประชุมอาสานะคะ ของทั้ง 7 ชุมชนนะคะ ในเรื่องของชี้แจงนะคะ โครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัย โดยประชุมที่บ้านของคณะทำงานนะคะ ก็มีอาสาของทั้ง 7 ชุมชนมาร่วมประชุมนะคะ แล้วก็ได้ ชี้แจงรายละเอียดของโครงการว่า ในการปลูกผักปลอดภัยนะคะเป็น ในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะแล้วเราก็ได้ให้อาสานะคะของแต่ละชุมชนไปขยายครัวเรือนนะคะ5คนขยายให้ได้5ครัวเรือนค่ะ จากการที่ได้ประชุมก็ลงไปสู่ชุมชนจะมีอาสาไป จัดประชุมที่ของ ชุมชนเอง เพื่อขับเคลื่อนโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัย การจัดตั้งกองทุนเม็ดพันธุ์ ของ คณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลโทนหงส์ก็คือ เราจะต่อยอดมาจากโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของหมู่ที่2ตำบลโทนหงส์นะคะ เราจะมีในเรื่องของการมารวมกลุ่มกัน แล้วก็ใส่ถุงเพาะ เอาพันธุ์พืชที่ตัวเองมีในบ้านนำติดไม้ติดมือกันมา และก็มาใส่ดินที่บ้านของคณะประธานคณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทั้ง 7 ชุมชนนะคะ ก็จะได้พืชพันธุ์ผักไป 7 ชนิดค่ะ ในช่วงสถานการณ์ โควิดนะคะ เราก็ได้นะคะพืชพันธุ์ผักนะคะ ซึ่ง เราได้ปลูกกันไว้และก็ได้รับผลนะคะ เราก็สามารถที่จะมีอาหาร มีผักอาหารกินนะคะ ในช่วงที่สถานการณ์ที่เราออกไปไหนไม่ได้นะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงทางอาหาร โดยโครงการสตรีแบ่งปันรักนี้นะคะ มันเป็นโครงการที่ของเรามันมีการขับเคลื่อนอยู่ในเทศบาลอยู่แล้วนะคะ ก็ ของเป็นโครงการของ ปลูกผักปลอดภัยนะคะ ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโครงการนี้ก็ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 นะคะ ซึ่งมันเป็นการง่ายที่สตรีของเราจะดำเนินการโครงการ ปลูกผักปลอดภัยนะคะ เพราะหนึ่งเราทำปุ๋ยใช้เอง เราเน้นปลอดสารพิษ เราเน้นในเรื่องของการรักสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้น ผักของเราทุกชนิดของเราปลอดภัยแน่นอนค่ะ ของโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัยนะคะ ก็ล่าสุดนี้ก็ได้ทำในกิจกรรมของประกวดเมนูนะคะสำหรับอาหารปลอดภัยนะคะ ของ กิจกรรมงานชาวสวนอำเภอพรหมคีรี ประจำปี 2563 นะคะ ทางพัฒนาชุมชนก็ได้ให้สตรีนะคะนำผัก พืชผลที่เราปลูกในครัวเรือนนะคะ ไปจัดสำรับนะคะ ซึ่งทุก ตำบลนะคะ 5 ตำบลก็ได้มีผักนะคะที่สตรีได้ปลูกกันนะคะนำมาจัดเป็นเมนู สำรับอาหารปลอดภัยนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมล่าสุดของโครงการนี้ค่ะ ในเรื่องของการแบ่งปันนะคะ ก็ จะมีการไปเยี่ยมนะคะ เยี่ยมครัวเรือนที่ ร่วมเข้าโครงการนะคะ แล้วก็ใครที่มี เม็ดพันธุ์ผักหรือว่าต้นผักอะไรที่เราเพาะไว้นะคะ เราก็เอาติดไม้ติดมือกันไปเยี่ยมครัวเรือนนะคะ ตามแผนที่ได้ตั้งไว้นะคะ พอเราไปถึงครัวเรือนที่เราไปเยี่ยมเขาก็จะมีเม็ดพันธุ์ผักหรือว่า พันธุ์ผักที่เขาเพาะไว้แลกเปลี่ยนกันกลับเอามาบ้านค่ะ ที่เหลือ ก็มีการนำไปจำหน่ายนะคะในตลาดนัดประจำหมู่บ้าน เช่นตลาดบ้านดอนคา แล้วก็ตลาดประชารัฐบ้านดอนคาที่ทุกวันที่ 3 ที่ 4 ของเดือนที่ กลุ่มออมทรัพย์บ้านดอนคาค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีแม่ค้านะคะมารับมาตัดเองที่บ้านในกรณีของที่นี่นะคะ ต้นมันปูที่อยู่รอบๆนี้นะคะ ก็จะมีแม่ค้ามาตัดเอาไปเองนะคะ อาทิตย์ละครั้งค่ะ